กางเกงคาโก้กางเกง tactical เนื้อผ้ายืดหยุ่นใส่สบายระบายอากาศได้ดีนะเดี๋ยวเราแกะดูกันเลย
ยี่ห้อนี้ Action อ่านว่า Action หรือ Action นะ มีสีดำไซส์ S นะ ตามสเปคบอกเบอร์29ถึง29ถึง30แต่ว่าผมเอว33 34นะ ผมสามารถใส่ S ได้เพราะว่ามันเป็นกางเกงยืด แกะดูกันเลย นะคือกางเกงเนี่ย คือมันใส่ ผมชอบเนื้อผ้านะ เนื้อผ้าเนี่ยคือมันเป็นผ้ายืดหยุ่น มันใส่ทำงานได้ดี งานได้ทุกรูปแบบ งานกีฬากลางแจ้งนะครับ งานท่องเที่ยวนะสายแคมปิ้งได้หมดนะครับ ผมชอบตรงนี้ที่มันเป็นเสื้อผ้ายืดหยุ่น กางเกงยืดหยุ่น แล้วก็ใส่สบายนะครับ ได้ทุก สถานที่ทำงาน ได้ทุกรูปแบบนะครับ ใส่เที่ยว ใส่ท่องเที่ยว ใส่แคมปิ้ง ใส่ทำงาน ใส่เดินเล่นได้หมดนะครับ หรือแม้แต่ใส่เป็นชุดลำลองเล่นก็ได้ นี่สีดำ นี่นะ ยี่ห้อนี้ Action นะครับ อ่านเป็นภาษาจีนนะ อ่านผิดก็ขออภัย Action
สำหรับข้อมูลร้านหรือลิงก์ร้านเดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองกดเข้าไปช้อปปิ้งร้านค้าออนไลน์ได้นะครับ ผมจะให้ช่องทางไว้ เนื้อผ้าดีแน่นอน ยืดหยุ่น ใส่ง่ายสะดวกสบายนะครับ เนื้อผ้ายืดหยุ่นนะซิปก็เป็นซิปที่ ดูแล้วแข็งแรงนะครับ เป็นกระดุม เดี๋ยวให้ดู กระดุมเป็นกระดุม แบบ กระดุมตอกนะครับ กระดุมตอกแล้วก็เป้าเนี่ย เป้าจะเป็นเป้าสามเหลี่ยมนะครับ เสริมเย็บได้เสริมพิเศษนะ แล้วก็หัวเข่าตรงหัวเข่านี่จะเป็นที่มีที่สำหรับใส่ผ้ารองรับการกระแทกนะครับ รองรับแรงกระแทกได้ด้วยนะครับ ตรงช่วงหัวเข่า นะ ดีมากๆนะครับ ระบายอากาศได้ดีนะ ก็ให้คลิปบรรยายไปเลยนะ เนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าดีนะ เนื้อผ้า หนาดีแล้วก็ ไม่ขาดง่ายนะ ทนต่อแรงขีดข่วนด้วยนะ ผมลองดูแล้วนะ ผมก็ลุยมาหลาย ชุดหลายรุ่นแล้ว อันนี้ผมก็สั่งมาเพิ่มนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะ ที่เป็นกระดุมตอกนะ เราแกะออกมาให้ดูเลยนะครับ เนี่ย ตามคลิปที่เห็นเลยนะ คุณสมบัติก็ดีมากๆนะกระเป๋าก็เยอะนะครับกระเป๋าด้านข้าง ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าแล้วก็ช่วงกระเป๋าเล็กอีกนะสามารถที่ ต่อเติมเสริม ใส่อุปกรณ์ใส่ของได้เยอะนะเวลาแคมปิ้งหรือเวลาทำงาน นะได้ all in one เลยทีเดียวนะสำหรับใครที่ชื่นชอบกางเกงทรงนี้แบบนี้ก็เดี๋ยวให้คลิปลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็เข้าไปช็อปดูที่ร้านค้าออนไลน์ได้เลยนะ ก็เข้าไปเลือกชมเลือกหาดูได้นะครับ ส่วนด้านหลังนะด้านหลังกางเกงก็จะเป็นจัมเอวนะครับที่เป็นยืดหยุ่นนะครับ จัมเอว ก็มีซิปข้างนะไปมีเป็นแบบตีนตุ๊กแกด้วยสำหรับกระเป๋าเล็กนะ แล้วก็จะมี ยางพลาสติกตรงเอวสำหรับห้อยพวงกุญแจนะครับสำหรับใครที่ชอบห้อยพวงกุญแจก็สามารถห้อยได้นะ สำหรับเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ S นะผมอาจจะทวนให้อีกรอบเพราะว่า ผมใส่เอว34นะครับแต่เขาบอก S เนี่ยในตารางจะเป็นเทียบที่29 30นะครับผมชอบที่ว่าใส่กระชับนะครับแล้วมันยืดหยุ่นและผ้าพวกเนี้ยถ้าใส่ไปนานๆเนี่ยทำกิจกรรมหรือเล่นกีฬาหรืออะไรต่างๆนะครับใส่ไปนานๆปุ๊บเนี่ยมันจะยืดหยุ่นได้อีกหน่อยนึงนะครับก็คือเราไม่ต้องจำเป็นต้องใส่หลวมนะครับเราใส่กระชับดีที่สุดนะครับ
ป้องกันการเป้าแตกได้
เป็น ผ้ายืดนะ ผ้ายืดดีมากแล้วก็ใส่กระชับ สะดวกสบายระบายอากาศได้ดี หันให้ดูรอบๆเลยก็ได้ อาจจะไม่ เสียงอาจจะไม่ได้ยินนะครับยินไม่ชัดแต่ว่าเดี๋ยวผมไปบรรยายทีหลังก็ได้ ถ้ามันยินชัดก็อาจจะไม่ได้บรรยาย นี่นะ เป็นผ้ายืดดีมากเลย ก็ใส่สะดวกสบายใส่ได้ทุก งานทุกสาขาอาชีพนะครับ เป็นกางเกงใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ทำงานได้หมดนะ งั้นให้ดูใกล้ๆรอบๆเลย